สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ป้าจีจะมาจัดแจกันไหว้พระจ้า นี่ดอกไม้ในสวนป้าจีไปเก็บมา อันนี้ไผ่กวนอิม เพิ่งไปเก็บมาจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันนะจ้า วันนี้วันพระ แจกันนี้ป้าจีก็ใส่น้ำไว้แล้วนะจ๊ะ ดูสิจะสวยแค่ไหน ดอกพุดน้ำบุตร เป็นดอกไม้ที่หอมมีกลิ่นแรงมากเลยจ้ะ สี่ จะใส่ ห้าคู่ก่อนนะจ๊ะ ดอกไม้กลิ่นแรง ล่อแมงตัวผู้มาดม แปลงร่างเสกสม ยอมตรงเพื่อหารัก จริง ดอกไม้พุธอันนี้พุธอะไรไม่รู้จักชื่อ ทนแล้งดีมากเลยดอกไม้สองชนิดเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดูนะ วันที่ยี่สิบสอง สิงหา วันพระใหญ่วันนรกเปิด แล้วก็ไหว้พระไหว้เจ้าให้พระเจ้า คุ้มครองเป็นสิริมงคล แก่จิตใจเนาะ ดอกพุธ ใส่เยอะๆจะได้หอมๆ ดอกไม้เราก็ปลูกเอง เก็บในสวนเรา อยู่ป่าอยู่เขาห่างไกลจากตลาด ข้อดี เรามีดอกไม้ตลอดปี หอมด้วยนะ ตอนเป็นเด็กแม่เคยบอกว่า เวลาจะไหว้พระต้องเลือกดอกไม้สีขาว ถ้าไม่ขาวก็ต้องสีอื่น สีแดง สีชมพูอะไรเงี้ย ก็ให้มีกลิ่นหอม เกิดชาติหน้าจะได้มีตัวหอมๆ ผิวพรรณสวยๆขาวเขาว่า แม่เคยสอนป้าจีไว้ บานออกบานออก โอเค สวยไหมจ๊ะ เดี๋ยวป้าจีให้ดูใกล้ๆ นี่จ้ะ ทั้งสวยทั้งหอม เหลือ นี่มาเจอหมากเม่าอีกแล้ว ขอบคุณนะคะที่มารับชมป้าจีฝากกดติดตามกดไลค์ให้ป้าจีด้วยนะจ๊ะ เพื่อป้าจีจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปจ้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า